กินก็กินก็ นี่ดูครับ เดี๋ยวมันนั่งกรอบๆเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องอาทุกท่านมาแล้วครับกับช่องสุพจน์ สาม พี Channel ครับผมอืม วันนี้วันนี้นี่ ตำเล็บมือนางครับนะครับตำเล็บมือนางเด้อ มีตัวปวนมาเฝ้าข้างหลังนี่ตัว <laughs> ผมแก้มก่อน อืม <laughs> โอเค มาเหนียวเลยครับนี่หนังเฝ้าผมได้เด้อ ไปอือหือ มากินก็กินก็ นี่ดูครับ ดูตำเล็บนางอ่อนๆมา อืม อือหือ อืม อืม ตำสัวครับวันนี้ตำสัวด้วยลืมไปมีน้ำเส้นอยู่แล้วปืน อืมตำสัวครับอ่ะ ตำสัวเล็บมือนาง
เออ ไปที่ไหนป่ะ
หืม
ไปที่ตรงไหน
ขยะค่ะ เอาวางฮะวางฮะวางบนฮะ เดี๋ยวปล่อยจะเก็บมืออ่ะโอเค โอเคค่ะ
แบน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 
อือหือมามานั่งได้บ่อย กินกะกินกะกินกะ
ไม่
อืม เดี๋ยวมันนั่งกรอบๆเลยครับ อืมเนาะ
กินผักไปก่อน ผักเนี่ย
ครับ อืมฮะ
ผักอยู่ในหลังรถ
ครับ
กินก่อน
กินอยู่
กินก็กินเลย
<laughs> ร่วมกัน อืม อ่ะ อือหือตำเป็นห้องตำสัวนะเจ้า นี่เป็นห้องตำสัวมาบอกอีกก่อน อืม
อืม
อืมเป็นไงครับมา อืม กลับไปละกลับไปละ อืม เอา <laughs> กินด้วยกันก่อน
ฮะ
กินด้วยกันก่อน
เอ๊ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยว อืมเช่นเด้อ
ว้าย
เอ้ย ได้ใจมากเลยครับไป <coughs> สุดยอด
ไอ้มาที่ที่แม่ให้คลิปอ่ะ
จ้า
ปลาพี่ใหญ่นะ
หืม
ปลาพี่ใหญ่ที่แม่ให้คลิปนะถ้าพอนะ
โอเค โอเค ถ้ากินด้วยกันเนาะ
ให้มือสามนิ้วเลยนะ
อืม อืม เนาะเนาะแซ่บๆเนี่ย
แสบผู้หญิงลงมาอะไร
ผู้ชายเหรอ
ฮะ ฮะ
ผู้ชายเหรอ
ผู้ชายก็ว่าแสบแสบแสบรู้อย่างคะ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> มา นี่เนาะ
ไม่
อือหือ อืม
เอ๋ กินมดเสี้ยงเลยค่ะ
อืม อืมอืม อืม ขอบ
เปิดกินผักข้าวสมขนมเค้กโอเคค่ะ กินผักกับขนมเส้น
โอเค
กินเล่นด้วยนะ
แล้วก่อน
ถ้ากินขนมเส้นแล้วก็กินเล่นด้วยนะ โอเคไหม
อืม โอเค
โอเคไหมเสียนี่ไหมนะ
อืม อืม อืมแซ่บแซ่บ
ฮะ
แซ่บแซ่บ โอ้โห เฮ้ยนัวขนาดเลยวันนี้ปี
<laughs>
ว้า
ข้าวหัวตาม มะและ
อืม มาบอกกินก่อน
ฮะ
บอกกินก่อนนั่งแล้ว อืม
กินหมดเลยกะ
อืม
แค่สามนิ้วเลยกะ มีกระดูกเหรอ
อืมเจ้า
ฮะ
อย่างเนี้ย อืม เหมาะเหมาะวันนี้กินก้อนน้ำเนี่ย แซ่บแซ่บ เออเดี๋ยวครับมา อืม มันนี่นัวสะใจฮะ มาครับเดี๋ยว
ที่พี่ไปพอกล้องมันเดี๋ยวเขาปีมันยุบอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละเจ้า
อืม ครับ
กินนี่ด้วย
เนาะเนาะ เดี๋ยวก่อนมาปีนังเดียว อ่ะพอจะอิ่ม
เอากินนี่ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพชรเพชรเจ้าเพชร
กินอันนี้ด้วยพี่มาได้อันนี้
เจ้าเจ้า มาเอาหน่อยนะกินแล้วนะ กินแล้วนะมา
โอ้
อืม แซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บ
ไปเสียอาลูกเสียไหมเสียไหม ใจอาลูกเสียไหม ไปดูหมอไปที่กัน
มา พอกินแล้วนะเหมือนเดิมเดี๋ยว
เคยปล่อยไส้สามมือเลยอ่ะ
อืม
เคยปล่อยไส้สามมือ
แซ่บแซ่บ
ป่ะ
อืม
กินอันนี้กับกับขนมเส้นเหรอ
เจ้าเดี๋ยวก่อน
กินผักกับขนมเส้น
อืม
แหละ
มาครับมา สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยมั้ย สุดท้ายแล้ว อืมอืม นัวได้ใจนะเลยเนาะ เรียบร้อยแล้วครับนะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจผมกันครับเขาช่องสุพจน์ สามพี Channel นะ มันนี่กันอีกกันละไปละ เก็บแพทเรียบร้อยแล้วเรียบหนังทำเรียบมานางนั่นวะเอ้ยตำซั่วตำซั่ว แล้วก็แถมตัวป้อนนิดหน่อยครับนะ อย่างแล้วเนาะ ฝากกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจผมกันเด้อ แล้ววันนี้ก็ตัวอีกก่อน เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะแล้ววันนี้ก็ตัวอีกก่อนเจอกันใหม่วันหน้านะครับสวัสดีครับ